ค่ะวันนี้หลังเลิกงานนะคะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ ก็ค่ำพอดีนะคะ ก็แวะเล่นกับตานะคะ มาดูห้องเก็บของที่ตาทำนะคะกำลังเป็นรูปเป็นร่างค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตาไม่ได้เรียนก่อสร้างนะคะ แต่ว่าทำประจำนะคะ ห้องน้ำห้องส้วมนี่ที่บ้านนะคะ ตาก็ทำเองค่ะ ไม่ได้เรียนนะคะ แต่ว่าดูช่างทำประจำและก็ทำเป็นเอง ค่ะบอกประจำนะคะว่าเวลาขึ้นที่สูงเนี่ยอย่าไปขึ้นเพราะว่ากลัวอายุเยอะแล้วนะคะ อาจจะวินเวียนนะคะ กลัวพลัดตกลงมาค่ะ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะคะ ค่ะวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ค่ะมาดูนายช่างนะคะกำลังก่อสร้างค่ะ ลูกมือผู้ช่วยนี่ไม่มีนะคะทำเองคนเดียวค่ะ ทั้งยื่นไม้นะคะ ทั้งตีตะปูนะคะ ทั้งขึ้นทั้งตอกทำเองหมด ค่ะตาบอกว่าทำอีกแป๊บนึงนะคะ ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้วนะคะ ก็จะปั่นจักรยานไปดูนาค่ะค่ำๆแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะคะ ยังทำงานต่อค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเพื่อนๆพี่ๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะทำงานไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ค่ะลงได้แล้วตา มืดแล้วค่ำแล้วจ้า ลงได้แล้วจ้า ลมเป็นแห้งๆอยู่ฝ้าวลงมาฝ้าวลงมา ค่ะ กว่าจะลงมาได้นะคะ ก็เล่นเอาแทบเหนื่อยเลยนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่นั้นภาษาอีสานเราจะเรียกว่าจันนะคะ ไว้ดักปลานะคะ ค่ะยายก็เตรียมหุงข้าวปลาอาหารนะคะ ไว้รอตานะคะ เสร็จจากทำโกดังนะคะ ตาก็จะไปนานะคะ ไปดูต้นข้าวนะคะ ที่หว่านเอาไว้นะคะบ่อยู่บ่เศร้าจักเทีย
พระเอก
ค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือไส้กรองของแอร์ที่บ้านนะคะ เมื่อคืนนี้ร้อนทั้งคืนเลยค่ะ อากาศร้อนมากนะคะ นอนไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็นตึกนะคะ ต้องถอดไส้กรองออกมานะคะทำความสะอาดฝุ่นฝุ่นหนามากเลยค่ะ ค่ะ ทั้งเป่าทั้งล้างทั้งเช็ดนะคะ จนแห้งดีแล้วค่ะ ค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ ทั้งล้างแอร์นะคะ ทั้งเปลี่ยนหลอดไฟทำตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะ ต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ ค่ะทำความสะอาดไส้กรองสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะ เพราะว่ายังสกปรกอยู่นะคะ ปัดไปรอบนึงแล้วค่ะ ยังยังเหลือฝุ่นหนาอยู่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมคะ ตรงนั้นยังดำอยู่เลยค่ะ ฝุ่นหนาเติบเลยค่ะ ค่ะเมื่อรู้สึกว่าสะอาดดีแล้วนะคะ ไส้กรองที่เราทำความสะอาดจนแห้งนะคะ ก็จะนำมา สอดเข้าใส่ตัวเครื่องของแอร์นะคะ ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ เปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ไม่ได้อัดคลิปมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะทำความสะอาดไส้กรองแอร์นะคะ ก็มีเวลาอัดคลิปมาให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะคุณแม่นะคะ ต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ ค่ะทำไม่เป็นนะคะ ก็พยายามฝึกนะคะ ให้หลานชายนะคะ มาฝึกให้ค่ะ ก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าใจว่าจะต้องถอดยังไงนะคะ ค่ะต้องพยายามฝึกนะคะ อยู่ให้ด้วยตัวเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเอง ค่ะเมื่อใส่ไส้กรองทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิด ตัวเครื่องแอร์นะคะ และก็ทดสอบนะคะว่าแอร์เย็นได้ที่หรือยังนะคะ ค่ะและเมื่อทดสอบค่ะว่าแอร์กลับมาเย็นได้ปกติแล้วนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์ใจให้กับเราเสมอมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ